ดูมังกรเจ็ดสีไม่ถูก
อาหารที่นี่สดจริงครับเมื่อกี้ผมมากันประมาณกี่คนนะ ยี่สิบถึงเหรอ
ถึง
อ่ะเช็คบิลเท่าไหร่
หมื่นสอง
หมื่นสองโอเคเพราะว่าโดนเบียร์ไปกี่เท้าหนึ่งเท้ากับอีกสองเหยือกอ๋อแต่ว่าอาหารเหลือเต็มเลยนะ
หนึ่งดาวอีกสองอย่าง เหลือเต็มเลย
นี่ฮะสดจริงสดจริง
โลนึงไม่น่าถึง
เนี่ยกุ้งมังกรกิโลละสามพันเก้าเองนะครับ สามพันเก้าเองตัวนี้เป็นปูม้าอันนี้เป็นปูไข่ปูเนื้อ อันนี้น่าจะเป็นกุ้งอ่า กุ้งเต้นกุ้งจีน <laughs> ไม่รู้ว่ากุ้งอะไรโอ้นี่กุ้งกล้ามกรามอยู่ข้างล่างนะครับ นี่จะเป็นปลากระพง ไอ้นู่นนั่นอ่ะไอ้ถ้ากุ้งมังกรน่ะสามพันเก้าเอง
อ๋อ
กิโลนึงอ่ะ
สามเก้าเองใช่ไหม
เออโคตรถูกเลยอ่ะ
โคตรถูก
กระเป๋า
นั่นกั้งรู้ไหมเห็นมันนั่นเหมือนกุ้งอ่ะแต่มันเป็นกั้ง
น่ากลัว
น่ากลัวอะไรอร่อยจะตาย ข้างในปูรัดก้าเลยฮะ เอ่อกิโลเอ้ยถูกกว่ากุ้งมังกรนี่
เออสองพันสองพันแปดกุ้งมังกรสามพันเก้า
เออสามพันเก้าเออใช่ปูรัดก้าจะถูกกว่านะฮะ โอ้ยโคตรถูกเลยอ่ะ
โคตรถูกเลย
เออเดี๋ยวเรามากินกันใหม่เออวันนี้อิ่มแล้วเอาไว้ก่อนมุมอร่อยนาเกลือ
ภัตตาคารมุมอร่อย
เนี่ย
แซ่บไหม
กุ้งมังกรโลสามพันเก้าเองโคตรถูกเลยครับ
เหรอโอ้ยอย่างนั้นต้องมากินอีก
เออ ต้องมากินอีก